วันนี้ผมอยู่กับแมงปอกินเนื้อครับ
อืม
นี่นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ ตรงนี้จะเป็นตะขอพ่อลองจับดูตรงตูดเนี่ย
อืมอืม
พ่อลองจับดูเป็นอวัยวะเพศครับ
อืม อืม
นี่เป็นเพศผู้ครับ
อืม
เห็นไหมครับเขาจะมีตะขอเอาไว้เกี่ยวตรงนี้
อืมอืม
อันนี้ก็คือเป็นเพศผู้ เป็นแมงปอกินเนื้อ
อืม
เขากัดผมเลยครับ
อืมอืม
นี่ครับกัดแล้ว
อืม
เจ็บมาก
อืม
มันตำข้าวกัดเลย
อืม
เออเหมือนมาก
อืม
แต่มันกัดได้เจ็บเลยนะพ่อ
อืมอืม
ว่ามันกัดเจ็บไหมตอนที่มันกัดพ่อ
อืม
เออไม่เจ็บเลย
อืม
เออ
อืม
มันกัดนุ่มมากเลยอ่ะ
อืมอืม
ฮึเออมันกัดนุ่มมาก เออมันกัดนุ่มมากเลย
อืม
เพราะอะไรเมื่อกี้ตีนมันเพื่อ
อืมอืมอืม
อะไร
อืม
ยุงเหรอ ยุงเหรอพ่อ
อืม
อ๋ออืมแต่ตูดเขาแข็งอยู่นะ
อืมอืม
นี่
อืมอืม
อู้
อืม
เจ็บอยู่
อืม
นะครับ
อืม
หม้อแปลงนะครับ
อืมอืม
นี่ก็คือตัวหม้อแปลงนะครับ
อืม
เขามีดวงตาสองข้างชิดกันนะครับ
อืม
นี่นะครับดวงตาเขา มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดดวงเลยคิดว่า
อืม
แล้วไม่ก็สองร้อยดวงครับ
อืม
นี่ครับเขานิ่งเลยโอ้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 ถ้าผมปล่อยเนี่ยก็คือเขาจะวิ่งเขาจะบินแล้ว
อืม